สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ติ่งแมคโครทุกท่านครับ ส่งงานนะครับอยู่ที่อำเภอปากท่อ ตรงนี้บ้านห้วยยางโทนครับ รอเทรลเลอร์ย้ายแล้วครับนี่ <laughs> มาฟักท่อประปาให้เขาเขาจะต่อท่อนะ ต้องเจอแล้วแตกแล้ว <laughs> เดี๋ยวช่างมาต่อท่อให้ครับพังท่อประปา เพราะว่าต่อตั้งไว้ใช้ตรงนี้นะครับ ตรงโคกที่จะปลูกที่พักนะครับ ก็มีเป็นสวนนะครับสองฝั่งฝั่งละห้าไร่ ตรงนี้ก็เป็นบ่อสำหรับเก็บน้ำ แล้วก็ได้ดินไปทำโคกนะครับ ฝังท่อเรียบร้อยครับ ที่ห้าไร่บ่อครึ่งงานนะครับ ไว้เก็บน้ำฝนครับวันนั้นฝนตกมาก็ขังนะครับ ก็กำลังดีครับ ควรจะมีบ่อไว้เก็บสำรองไว้นะครับ แล้วก็ฝังท่อให้เรียบร้อย ท่อสำหรับน้ำลงนะครับ เจ้าของซื้อท่อมานะครับผมฝังให้ สองงานครับสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ห้าไร่เช่นกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าของพื้นที่นะครับ คุณลุงจากมหาชัยนะครับ แล้วก็ป้าแล้วก็ลูกๆแกนะครับ ร่วมลงทุนกันนะครับ แปลงนี้สองแปลงนะครับ ทีนี้ก็รอฝนครับอีกประมาณเดือนฝ่าๆครับ นี่เดือนห้าแล้วเดี๋ยวเดือนหกนะ เดือนหกไทยฝนตกแล้ว ปีนี้เขาว่าฝนจะมาเร็วนะครับ นี่ครับปลูกต้นไม้สองฝั่งนะครับ คุณลุงออกแบบ อย่างสวยเลยใช้ปุ๋ยคอกขี้วัวนะครับ กองไว้แล้วนะครับ ก็เก็บน้ำดีนะเป็นเป็นดินแข็งเป็นลูกรัง เก็บน้ำดีนะผมว่า <laughs> เนี่ยผมก็นึกว่ามันจะแห้งไปนะครับ มันก็ไม่แห้งครับ ที่ว่าฝนตกมาวันนั้นนะครับ แปลงนี้ก็ห้าไร่แต่ดูแปลงนี้ยาวกว่านะครับ นี่ก็มีบ่อเหมือนกัน อันนี้บ่อจะยาว ฟ้างสิบยาวยี่สิบครับ ทางขึ้นโคกเมื่อวานลองรถย่ำดูแล้วครับ ปิกอัพวิ่งดู ตรงนี้ก็มีโคกสำหรับปลูกที่พักนะครับ บ่อเก็บน้ำฝังท่อเรียบร้อยนะครับ สนใจจะขุดบ่อ หรือขุดร่องสวนก็ติดต่อติ่งแมคโครได้ครับ โดยตรงเลยครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด ศูนย์ หก แปด สาม สาม เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้นะครับ หรือหาใน เดี๋ยวจะเบอร์ไว้ให้เป็นชื่อคลิปอันนี้เลยนะครับ แต่ขุดบ่อร่องสวนนะครับ ราชบุรี หรือว่าจังหวัดใกล้ๆกันนะครับ ขอใกล้ๆไม่ไกลมากนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็มีต่ออีกนะครับ อันนี้ส่งงานแปลงนี้ก่อนนะครับ ก็มีเคลียริ่ง อ่า เคลียริ่งป่ารอบๆนะครับ ก็เก็บน้ำอยู่นะ มันเป็น ลูกรังเป็น ข้างล่างเป็นกรวดๆ แต่ดินมันแน่นครับ ดินมันแน่น แปลงนี้คุณลุงเขาจะปลูกพวก อ่า ไม้ป่าครับ นะ น่าจะเป็นพวกยางพวก อะไรอะพยุงอะไรพวกนี้ครับ ไม้มีราคานะครับ เป็นไม้แห่งอนาคต เป็น อะไรอะ สวนทองคำ <laughs> ไม้อนาคตนะครับ ระยะเวลา สิบ ปี ยี่สิบ ปี มีมูลค่าขึ้นตาม อะไรเวลานะ ยิ่งเวลายิ่งนาน มูลค่าก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ อันนั้นก็หยอด ขี้วัวไว้เรียบร้อยแล้ว ปุ๋ยคอกครับ ต้องปุ๋ยคอกหนักๆครับ แต่ช่วงแรกยังไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่า ไม้ยังเล็กที่เอามาปลูก ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณลุงแล้วนะครับ จบแมคโครแล้ว เป็นหน้าที่ของคุณลุงนะครับ ต้องหาพันไม้แล้วทีนี้ หาพันไม้ไว้นะครับ พอฝนลงปุ๊บก็ปลูกเลย ถ้าเข้าหน้าฝนเราก็จะ อ่าอะไรอะ ประหยัดเรื่องน้ำไปหน่อย เพราะใช้ฝนช่วยนะครับ อันนี้โดนท่อแตกนะครับ ไม่เห็นนะครับ มีช่างมาต่อแล้ว ตอนที่ถมไป ไอ้ตรงนี้อยู่ตื้นท่อ <laughs> ผมก็ว่าเอ้ยอันนี้น้ำออกที่ไหนได้น้ำประปา อันนี้อยู่ตื้น อันน้อยอันโน้นคุยห่าครึ่งเอว <laughs> จะเจอ ช่างมาต่อแล้วนะครับ คุณลุงครับฝากไว้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมารูดตัวนี้ผมนอนนะ
<laughs> ครับกบเลยใช่ไหม
รูปรูปรูปยาวเลยครับ
อ๋อ นี่ยังไม่หาไม่เจอใช่ไหม
เจอแล้วครับ แต่ว่ามันมันขุดยาก
อ๋อได้ได้เดี๋ยวมาคุยให้
รูดไอ้พวกไอ้กิ่งหมายตัวไหนออก
อ๋อจะได้ต่อท่อได้ใช่ไหม
ใช่
ได้ได้ ช่างมาแล้ว โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ติ่งแมคโครครับ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ จะใช้บริการติ่งแมคโครก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณลุงแล้วก็คุณป้านะครับ ที่วางใจ ใช้บริการติ่งแมคโครนะครับ มาดูงานวันแรกแกก็ วางมัดจำเลยครับ ให้แมคโครมานะ <laughs> วางมัดจำไว้ก่อนเลย แล้วก็วัดร่องกัน แล้วก็ตักกันเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้วางใจติ่งแมคโครนะครับ สำหรับท่านที่จะใช้บริการก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด ศูนย์ หก แปด สาม สาม ติ่งแมคโคร ครับติ่งแมคโครก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากติดตามติ่งแมคโครด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ